สาวจ้อยเฮ็ดหยังเด้ฮะ
เบิ่งหอย
หอยเชอรี่
ป้าเตอ
เบิ่งหอยพี่น้อง
กองจูดพูน
หอยหรืออะไรเนี่ย มันจะเกินนะด็อกเตอร์
ป้าเตอ กองอยู่
ปีปีปี ได้สิได้เฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่นี่นะ มื้อนี้บ่แม่นกองข้าวเด้อนี่นะ กองหอย
มาเด้อ ไผสิมาเอาเด้อ
มาเด้อ ไผอยากได้เอาหอยไปจิ้ม บ่ได้จิ้มเนาะ บ่ได้ดุ
อันนี้มันบ่ได้ตายเลยนี่
บ่ตาย มันยังเป็นอยู่
หอยข้าวเบาล่ะ ขั่วขึ้นมา
นี่กองหอยเบิดเลยล่ะพี่น้อง
ถ้ามันหอยจูบด้วยเนาะ
หอยจูบก็บ่แม่น
โอ้ นี่ เต็มไปเลย
นี่ อันนี้มันถึกเสียบ
นี่จ้ะ โอ้ ยังตึงๆอยู่
น้ำยังย่อยอยู่
<laughs>
น้ำมันย่อยหอยบ่ตายเด้อ
อ้าโต
พี่น้อง หลายๆแท้
มันสิบ่กินข้าวค่อยเมิดบ่นี่ฮะ
สาวแนน
สาวแนนที่เอายามา
ใจสู้หรือเปล่า จะถอดใจแต่ตอนนี้หรือจะถอดใจตอนไหนก็บ่รู้เด้อค่ะ
เห็นหอย
มันอยากโต